ป่วยด้วยแล้วกันนะครับอ่ะ
อีกช่องทางหนึ่ง
ครับผม
บางคนบอกว่าแมสก็แล้วอะไรก็แล้วป้องกันโรคไปขอพรพระได้ไหม
<laughs> ในช่วงนี้ก็ต้องการที่พึ่งทางใจเนาะ
ค่ะ ที่พึ่งทางใจค่ะคุณวิพัฒน์คะ
อย่างในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกเนี่ยนะครับแน่นอนครับที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารนะครับประชาชนส่วนใหญ่ก็นิยมที่จะไปไหว้สักการะขอพร จากหลวงพ่อพระพุทธชินราชนะครับที่วัดใหญ่นะที่คนพิษณุโลกเขาเรียกกันนะฮะซึ่งตอนนี้ครับเขาก็มีการยกระดับมาตรการกันแล้วนะครับว่าใครที่จะมาสักการะเนี่ยตอนนี้เขาห้ามเข้าไปในบริเวณวิหารกันนะครับ ผู้สื่อข่าวนะครับรายงานว่าที่วัดใหญ่นะครับหรือวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกได้เริ่มต้นปิดวิหารนะครับงดไม่ให้นักท่องเที่ยวเข้ามาภายในวิหารหลวงพ่อพระพุทธชินราชเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 ระลอกที่ 3 นะครับตามคำแนะนำของสาธารณสุขจังหวัดพิษณุโลกในเบื้องต้นครับมีกำหนดปิดระยะเวลา 20 วัน ตั้งแต่วันที่ 26 เมษายนนะครับเรื่อยไปจนถึงวันที่ 15 พฤษภาคมครับ ส่วนกำหนดจะเปิดเมื่อไหร่อย่างไรนั้นขึ้นอยู่กับสถานการณ์และการประเมินความเสี่ยงด้านสาธารณสุขส่วนโซนอาคารร้านค้าและแผงจำหน่ายสลากกินแบ่งนะครับยังไม่ได้ปิดนะฮะแต่ก็มีแนวโน้มเหมือนกันที่จะมีการปิดบริเวณดังกล่าวช่วงสิ้นเดือนเมษายนนี้ครับ
และการปิดไม่ให้นักท่องเที่ยวเข้ามาภายในวิหารหลวงพ่อพระพุทธชินราชปีนี้ถือว่าเป็นครั้งที่2แล้วค่ะเมื่อมีการแพร่ระบาดของโควิด -19 ตั้งแต่ปี 2563 ครั้งแรกช่วงเดือนเมษายน 2563 นะคะได้ปิดวัดและวิหารมาแล้ว1ครั้งตามคำสั่งของจังหวัดพิษณุโลกและปี 2564 ช่วงเริ่มมีการแพร่ระบาดวัดใหญ่ก็มีมาตรการเข้มในการคัดกรองแล้วก็ป้องกันการแพร่เชื้อมาโดยตลอดค่ะทั้งตรวจวัดอุณหภูมิจัดอ่างน้ำนะคะไว้ให้ล้างมือจัดเตรียมเจลแอลกอฮอล์ให้มีการลงชื่อสแกนแอปพลิเคชันไทยชนะกำหนดให้ทุกคนต้องสวมหน้ากากอนามัยพอต้นเดือนเมษาก็เริ่มกำหนดจำนวนการเข้าวิหารของหลวงพ่อเพื่อรักษาระยะห่างค่ะจากนั้นปิดไม่ให้เข้าไปในวิหารนะคะแต่เปิดประตูวิหารให้นักท่องเที่ยวและประชาชนได้กราบได้ในบริเวณด้านหน้าค่ะจนเมื่อวานนี้ 26 เมษายนก็ปิดบริเวณวิหารทั้งหมดไม่ให้เข้าไปภายในอาคารนะคะอันนี้ก็เน้นย้ำให้ผู้ที่ต้องการจะไปสักการะขอพรนะคะ
ครับ
พระพุทธชินราชที่วัดใหญ่นะคะได้รับทราบนะคะยังไงติดตามข่าวสารและการเปิดเมื่อไหร่อย่างไร
ครับ ใช่ครับแต่กำหนดการเบื้องต้นเนี่ยณตอนนี้นะครับก็คือถึงวันที่
นะคะ
15 พฤษภาคมนะแต่ก็ต้องรอหลังจากนั้นอีกนะครับว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรบ้างรอฟังเดี๋ยวยังไงทาง
ค่ะ
NBT ของเราเนี่ยนะครับ NBT North ของเราก็จะมาประชาสัมพันธ์ข่าวสารให้ทุกท่านได้รับทราบหรือติดตามทางแฟนเพจของเรานะครับ NBT พิษณุโลกนะครับ